สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ โอ้ไม่ได้เจอนานพี่น้อง ทีมงานชายอิสระ ชายอิสระ <laughs> CAT 320D2 ครับ ลงเล่นบ่อปลาครับนะ หมายถึงว่าตรงนี้จัดระบบบ่อใหม่ เพื่อจะลงเลี้ยงปลาดุกพี่น้องนี่ครับฟาร์มปลาดุกเสียฝนจัดให้ครับ ใช้ D2 พี่น้อง D2 กระบอกดำรูปหล่อครับสำหรับ D2 ตัวนี้กรองเล็ก กรองเล็กมีกรองเล็กกรองใหญ่โอ้ 17,000 ชั่วโมงครับชั่วโมงการบินค่อนข้างจะสูงแต่ว่าบุ้งกียังรออยู่นะ1คิวรถขนาด 21 ตันครับแท็กนั้น 79 เซนติเมตร roller 7 carrier 2 เครื่องยนต์ C 7.1 ครับนะ CAT C 7.1 เป็น 6 สูบ direct ตัวนี้ถ้ามาตรฐานแล้วก็อยู่ที่139พลังม้าครับนะโอ้สวดทรงองค์เอวยังรออยู่นี่บ่อปลาดุกครับนี่ตากให้มันแห้งก่อนครับแล้วค่อยปล่อยน้ำลงไปครับนะจะดึงเลนออกได้ไหมตรงนี้เอาคูออกก่อนเอาคูออกครับก็เอาดินรองหน่อยโอ้ยเจ็บขาพี่น้องปาชาติเจ็บข้อเท้าครับนะเจ็บข้อเท้าจะเดินกระเพกหน่อยตกหลุมครับตกหลุมเคยเจ็บมาแล้วสงสัยต้องไปนวดแล้วครับไปนวดหรือไม่ก็ไปฉีดยาสักเข็มเอ้าจะมีปลาไหลไหมนี่โคลนนะครับนี่เป็นเลนก็เรียกเลนก็ได้เนาะเรียกโคลนก็ได้ดึงลักษณะยังไงเนี่ยเดี๋ยวโอ้ดึงเลนมาไว้ฝั่งนี้ครับ D2 นะพี่น้อง GDZ กรองเล็กกรองใหญ่ ตัวนี้แกะป้ายแดงมานะ เครื่องยนต์ก็ยัง นิ่มๆอยู่นะ 1,800 รอบต่อนาที โอ้นี่ให้ลูกชายมาขับเลย นี่มารับจ็อบพี่น้องรับจ็อบ เอาเลน ออกจาก บ่อเก่าครับเพื่อจะปล่อยน้ำเลี้ยงปลาดุก ก็ ให้มาลุยงานครับนะ สวดทรงองค์เอว D2 ก็ ถือว่ารอครับนะ D2 แล้วก็ D2 GC แล้วก็จะออกมาเป็น นี่กรองเล็กนะพอกรองใหญ่แล้วก็จะเป็น Next Gen ครับนะ Next Gen จะมีปลา มีผัดปลาไหลรอครับ เสียผลผัดเผ็ดปลาไหลรออยู่ สงสัยจะอยู่ไม่ได้นานน้อง รู้สึกว่าเจ็บ ต้องไปหาหมอครับนะ เจ็บไอ้สะบ้าครับนะ อยู่ไม่ได้ครับนะรีวิวสัก10 นาทีก็จะขอตัว นี่เป็นฟาร์มนะครับเนี่ย ฟาร์มปลาดุก นู่นน้องอยู่นู่นก็มี ไล่ไปไล่มานี่ น่าจะ 20-30 บ่อครับ ก็รุ่นนี้จะ ประกอบที่แดนแผ่นดินใหญ่ครับนะปั๊มแคทเครื่องแคท ดูก็ยังแข็งแกร่งอยู่นะ ช้าแต่ชัวร์ไปน้อง ปัดเลนปัดเลน โอ้เหมือนช่วงล่างจะ ดีไหมนี่ เดี๋ยวดูก่อนครับนะ แคทเทอร์บิล่าก็แท็กจะ79เซนติเมตรครับจะไม่ถึง80อ๋อโซดีครับโซดี <laughs> ปัดเลน โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว อ๋อนี่ครับงัด D2 ก็สู้แข็งนะครับนะ150 นิวตันเมตรด้วยกิโลนิวตันเนาะ ดูบุงกีเขา อ๋อ กดลงไป เอ๊ะที่จริงก็เดินได้นะ ก็ต้องปูด้วยเนี่ย จะเปิดเป็นบ่อใหญ่ครับ กลัวรถจะจม สนใจดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator in Truck 0982723752 1 คิว สวดทรงเอวสีสันได้ครับนะ นี่จ้างก็ ตัวนี้น่าจะวันประมาณวันละหมื่นครับนะวันละหมื่นก็ ทำได้ครับทำได้อยู่ 320D2 กระบอกดำ TDZ กรองเล็ก อ๋ออุ้มหนักครับ เครื่องยนต์ไม่มีควันนะเผาไหม้ดีมาก นี่1คิวครับ1คิว โอ้ปุงกีเหมือนเคสเลย เคสนี่ปุงกีเหมือนแคทนะครับนะ เครื่องยนต์ก็6สูบนะครับ สูบไดเรก แต่ถ้าเป็น3206 GC หลังนี่ส่วนใหญ่จะเป็น4สูบครับ common rail Cat ก็มีให้เลือกทั้ง Direct ทั้ง Common Rail ครับนะ ถามว่าช้าไหมก็ ไม่ช้าครับนะ ถือว่าอุ้มหนักเลย สนใจเข้าดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์และเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator in Truck 17,000 ชั่วโมงครับชั่วโมงการบินสำหรับ Cat 320D2 กระบอกดำ ทีมงานชายอิสระครับ จัดให้ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ